นี้เราคุยกันถึงเรื่อง 5 เหตุผล 5 สิ่งที่เราเห็นจากเกมนี้ก่อนโยนะครับ สรุปให้ท่านผู้ชมบางทีท่านผู้ชมที่อาจจะดูบ้างไม่ดูบ้างนะครับ
อืม
เราจะมาสรุปกันอย่างนี้ทุกครั้งว่าอ่ะวันนี้เราเห็นอะไรบ้าง 5 อย่างนะครับท่านผู้ชมเห็นอะไรบ้าง เราคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันนะครับว่าอ่ะเห็นเหมือนกันไหมนะครับ สิ่งแรกที่เห็นจากเกมอุ่นเครื่องอันนี้ เพื่อจะไปสู่ เอเชียนคัพเห็นอะไรบ้างครับ
อ่ะในมุมผมมองว่าเกิดอะไรขึ้นในทีมชาติไทยถึง ดึงวีระเทพป้อมพันธ์ถอยลงมายืนเซนเตอร์ฮาล์ฟทั้งที่เมื่อ 5 วันที่ผ่านมา ในเมื่อเล่นซีเกมโค้ชคนเดียวกันพี่ปูเอาเล่นกองกลางตัวรุกอยู่เลย
ครับ อ่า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 
ตรงนี้น่าสนใจนะครับอย่างที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในรายชื่อเนี่ย
ครับ
มีธนบูรณ์ถอยเล่นได้จักรพันธ์ถอยเล่นได้เฉลิมศักดิ์อักขีพรรษาเหมพิบูลพี่ปู
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเทียบ ตำแหน่งต่อตำแหน่งธนบูรณ์จ่ายบอลดี แต่ผมไม่รู้ว่าวันนี้ธนบูรณ์สดเหมือนกับวีระเทพป้อมพันธ์หรือเปล่า
อืมอืม
อย่างที่ผมบอกไปว่าวีระเทพป้อมพันธ์เป็นนักฟุตบอลที่จ่ายบอลดีบิ้วเกมได้ซึ่งไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอกับทีมที่อ่อนกว่าแล้วต้องการบิ้วเกมเพื่อที่จะยิงประตูให้เยอะๆ
ครับ อ่า
ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นในตัวเลือกของมาโน่โพกิ้ง
เอออ่า
คิดถึงวีระเทพขึ้นมา ถ้า
เออ
ไม่คิดมุกนี้ขึ้นมาหรือว่าแท็กติกนี้ขึ้นมาผมเชื่อว่าวีระเทพจะเล่นแค่ครึ่งเดียวแล้วเปลี่ยน
ครับ
กองหลังอาชีพลงมาแต่ถ้าเล่นเต็ม 90 นาทีผมเชื่อว่าเกมกับมันดีฟหรือว่าศรีลังกา
อืม
วีระเทพอาจจะเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวจริง ทั้งสองนัดก็ได้
ผมมองในมุมขนาดนี้เลยนะโยว่าวีระเทพคือขุนพลคู่ใจคือนักเตะสารพัดประโยชน์นะครับ
ครับ
คือดาบคือดาบพิเศษของมาโน่ขาดตรงไหนเอาวีระเทพไปใส่ตรงนั้น <laughs> เพราะว่าเราอยากเห็น
เหมือนซูเปอร์แมนนะเหมือนซูเปอร์แมนนะ
ทั้งที่เกมรับซีเกมก็ไม่ดีนะเราก็บอกว่าน่าจับวีระเทพใส่แต่เขากลับมองอีกมุมหนึ่งเขากลับมองว่าเอาวีระเทพไปใส่ตรงกลางเพื่อให้คุมเกมซึ่งมันก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับในซีเกมคราวนี้ในชุดใหญ่เราก็ยังมองอยู่ว่ามีทั้งพรรษามี
ครับ อืม ใช่
เซนเตอร์อาชีพหลายคนเขาก็ถอยวีระเทพมายืนและเผลอๆจะใช้วีระเทพเนี่ยยืนเป็นหลักในเอเชียนคัพเลยนะ
อืม ใช่ ใช่ครับแต่ว่าจะยืนคู่ใครเดี๋ยวต้องรอดูขณะที่ส่วนหนึ่ง
อ่าฮะ
ถ้าเจอเกมแข็งมาโน่โพกิ้งสมมติว่าเจออุซเบย์ จะกล้าใช้วีระเทพไหม
ครับ อ่า อ่า
ต้องดูแต่ผมถามว่าวีระเทพโอเคไหมพี่ปู
อ่าฮะ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย
ยอดเยี่ยมมากเหลือเชื่อนะพี่ปูจาก
ครับ
AFF Suzuki ครับที่เกมแรกๆวีระเทพไม่มีชื่อนะ
อ่า ครับ
วีระเทพพิชาอะไรอย่างเงี้ยวีระเทพไม่มีชื่อแต่ว่าพอมีชื่อกับเกมสิงคโปร์เนี่ยชีวิตวีระเทพฟอร์มวีระเทพ
เออ ครับ อืม
กับทีมชาติ
ครับ
คนละเรื่องละราวเลยวีระเทพมาโน่มาโน่วีระเทพเรียกชื่อกันอยู่2คนนะพี่ปูชั่วโมงนี้ผมบอกให้
เออ ครับเอานะครับอันดับแรกที่เราเห็นก็คือน่าจับตานะครับว่า วีระเทพจะอยู่ในสูตรไหนของมาโน่โพกิ้งนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับวีระเทพคือ นักเตะที่เป็นเขาเรียกว่าสารพัดประโยชน์ของมาโน่โพกิ้งอยู่ที่จะจับใส่ตำแหน่งไหนก็ใส่ได้เลยนะครับนั่นคือข้อหนึ่งที่เราเห็นในเกมนี้
ใช่ครับ
อ่ะข้อที่2นะครับสิ่งที่เราจะมองเห็นมองต่อไปถึงเอเชียนคัพว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างโยมองไง
ครับ ครับ กองหน้าตัวเป้าพี่ปู ปัญหาที่มาโน่โพกิ้งจะแกะได้หรือเปล่าวันที่ธีรศิลป์ไม่
ครับ
top form
ครับ
วันที่สุภโชคยังไม่มาวันนี้อดิศักดิ์ไกรสอนจะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ทำให้คนลืม ธีรศิลป์ไว้ก่อน
ครับ
ทำให้สุภโชคสารชาติ ต้องรอก่อนหรือเปล่าพี่ปูเพราะว่า2เกม3ประตู ผมว่า จังหวะในกรอบเขตโทษเขาคมมากนะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาอาจจะเป็นตัว support ที่ดีก็ได้
ก็อย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย มันทำให้เรามี2เกมจริงๆมี3 เกมนะเกมนี้อีก1เกม
ครับ
อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าอดิศักดิ์ไกรสอนจะยิงอีกหรือเปล่านะครับถ้าเขายิงอีกผมว่าสมบูรณ์แบบมากนะครับถ้าเขาไม่ยิงผมว่า2นัดก็พอละสำหรับ
ครับ
ต้นทุนของความมั่นใจ ที่จะพาเขาไปสู่เอเชียนคัพอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับใช่ใช่คือน่าสนใจตรงที่ว่า ธีรศิลป์วันนี้อาจจะเล่นสักครึ่งหนึ่งเล่นสัก60นาทีกับสุประโชคขณะที่อดิศักดิ์ไกรสอนจะเป็นตัวสอดแทรกสัก30นาที20นาทีหรือถ้าอดิศักดิ์มาก่อนธีรศิลป์เล่น20-30นาทีในความน่ากลัวของธีรศิลป์นะมีอยู่แล้วพี่ปู
ครับ ครับ
แต่ว่าพอเราไปเล่นตั้งแต่11คนแรกต้องยอมรับว่าธีรศิลป์บางที
ครับ
จะหายก็หายนะจะโหดก็โหด
นี่คือ2ข้อที่เรามองนะครับว่าข้างหลังนะครับเดี๋ยวเราดูว่าวีระเทพจะถูกถอยลงไปหรือเปล่าแล้วจะวางผังกันยังไงนะครับข้างหน้า
ครับ
อันนี้อุ่นใจแล้วนะเมื่อก่อนเราหวังธีรศิลป์ สุภโชคก็กำลังมานะครับแต่ว่าวันนี้
ครับ
เรามีอดิศักดิ์ละแม้ว่าสุพนัทจะต้องไปอยู่23ก่อนนะครับส่วนใครที่พูดถึงพี่ชายเยอะๆเนี่ยพี่ชายจริงๆแล้วอยู่ในโซนนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไปอยู่ในกลุ่มดาวรุ่งวันนี้ในข้อที่5นะครับข้อที่3สิ่งที่เราอยากจะคุยวันนี้ถึงอนาคตในเอเชียนคัพนั่นก็คือ
ครับ
การขาดเจชนาธิปโยวันนี้เรามองไปเลยว่าตรงกลางไม่มีเจเราจะไปยังไงต่อเอเชียนคัพคราวนี้
ใช่พี่ปูคือพอขาดเจเนี่ยหลายคนก็มองถึงชวัฒน์วีรชาติที่ทำประตูกับเกมบาเลนนัดแรกได้ มองถึงวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญพี่ปูแล้วไปมองเกมนัดนี้90นาทีในเกมนัดนี้เนี่ยรูปแบบในการเข้าทำ
ครับ
มีเจกับไม่มีเจเราต้องยอมรับว่า
ฮะ
มันขาดความคึกคักพี่ปูมันขาดสีสัน มันขาดการกระตุ้นแล้วรูปแบบความโหด
ครับ
คือเจเนี่ยจ่ายได้ยิงได้
ครับ
ขณะที่ น้องๆที่กำลังขึ้นมาอย่างชาววัดหรือว่าวรชิตเนี่ยแน่นอนว่ามันยังต้องใช้เวลาคือตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่มันต้องแบกทีมนะพี่ปู แล้วมันเห็นผลชัดเจนมันเห็นผลชัดเจนจากกองกลางไปกองหน้า
ใช่ อ่า
หนึ่งต้องช่วยไล่สองต้องบิ้วเกมซ้ายขวากองหน้าเป้า
ครับ
ซึ่งวันนี้ต้องยอมรับว่า ค่อนข้างจะเงียบใครลงมาหน้าเป้าธีรศิลป์ลงมาหน้าเป้าก็เงียบเพราะว่า ไม่ได้การ คือการสนับสนุนจากกองกลางตัวรุกมันค่อนข้างจะน้อยไป
ครับ อันนี้
อืมอืม
อาจจะต้องให้เวลาเขานะอาจจะต้องหาคือมันหายากอยู่แล้วล่ะถ้าเราเจเป็นตัวตั้งหาคนที่จะมาทดแทนตำแหน่งเจผมว่าไม่ง่ายหรือว่าอาจจะต้อง รอให้พวกชาววัดพวกวรชิตอะไรเขามีความมั่นใจมากกว่านี้กล้าเล่นมากกว่านี้นะครับมันก็หายากจริงๆอย่างที่โยบอกนะครับหรือว่าจะหมุนผู้เล่นคนอื่นมานะครับ
ใช่ใช่ผมว่าอาจจะต้องใช้เวลาผมเชื่อว่าอย่างชาววัดอย่างวรชิต เขาทำได้พี่ปูแต่ว่าความมั่นใจเอ่ยหรือว่าการลงสนามในฐานะ โค้ชในฐานะทีมชาติแล้วก็แฟนบอลเยอะด้วยผมว่ามีส่วนหมด
อืม
อืม
เสียดายอยากเห็นธนวัฒน์เหมือนกันนะ ในตรงนี้นะโยนะ
อ่าใช่ใช่แต่ว่าก็ต้องไปU23ก่อนนะพี่ปูนะ
ครับอ่าฮะอ่ะนั่นคือ3ข้อข้อที่4นะครับเรามาพูดถึงข้อที่4 บ้างนะครับ
อ่า ครับ อืมอืม
ซึ่งก็คงจะรวมกันไปเลยว่าระหว่างความดุดันสปีดบอลนะครับ
อืม
และรูปแบบการเล่นและผู้เล่นที่เรายังขาดอยู่ผู้เล่นที่ยังขาดอยู่มีใครบ้าง
อืม
บุรีรัมย์
อ่ะ
ยังไม่มาเลยนะครับนะฮะ
พรรษา
อ่า
สุภโชค
อ่า ธีรธร
แชมป์ศิวรักษ์ธีรธร
อ่า
สี่คนนะ
ศาสลักไหประโคน
ศศลักษณ์ไหประโคนอ่ะห้าคน
นะครับ
อืมอืม
บุรีรัมย์ยังไม่มาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เรายังมีตัวเลือกอีกพอสมควรพอมารวมกับความดุดันสปีดบอลในเกมนี้เห็นอะไรบ้างโย
อืม ผมว่ายังต้องพึ่งนักเตะบุรีรัมย์ในบางตำแหน่ง พอสมควร
อืมอืม
ธีรธรบุญมาทันเห็นเลยว่าขวาซ้ายของไทยวันนี้สุพนันท์บุรีรัตน์เล่นได้โดดเด่นขณะที่พีรพัฒน์โนชยาเขาเป็นฟุตบอลมาตรฐานที่เติมเกมได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าการเติมเกมของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ดุดันเหมือนเด็กหนุ่มพี่ปู
อืมอืม ครับ อืม อืม ครับ
เหมือนกับธีรธรคือถ้าเราเห็นธีรธรมาตลอดเราต้องยอมรับว่า
ครับ อา
ซ้ายมันทื่อไปเยอะ ขณะที่ด้านขวาสุพนันท์วันนี้สุพนันท์ทำได้ดีนะสุพนันท์เขาเล่นตำแหน่งคล้ายเขาเล่นสไตล์คล้ายๆกับต้นนฤบดินทร์อยู่ละ
อา ครับ
แต่อาจจะไม่จัดไม่โหดเท่านฤบดินทร์ไม่โหดเท่าฟิลิปโรเลอร์แต่ว่าเขามี speed บอลที่ดีขณะที่
อาๆครับ อืม
พีรพัฒน์โนชยา คือเขาเป็น
ครับ
แบ็คที่เล่นเกียร์เดียว
ครับ
แล้ว speed ไม่ได้โหดอ่ะ
อืม
ไม่ใช่แบ็กสาย speed แต่ว่าแบ็กสาย basic อะไรเงี้ยซึ่งมาโน่ร่วมงานกับมาโน่มานาน
ครับ
มันทำให้ดูอึดอัดแล้วพอตรงกลางมันขาดเจไปด้วย ขาดพิธิวัฒน์ที่เล่นคู่กับสารัตมาตลอด
ฮะ
เกมมันเลยดูอึดอัด
อืม
มันเลยดู ต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วไม่ต้องเข้าตรงกลางเยอะพี่ปูส่วนใหญ่เกมมันจะออกด้านข้างเยอะไง
อืม
แล้วก็แทงออกแล้วก็กองหน้า
ครับ
speed ไปเอาอย่างเงี้ยมันเลยดู
ครับ
จืดชืดไปหน่อยถ้าเกมนี้ไม่มีประตูนะ
ครับ
เราอาจจะพูดไม่ได้แบบนี้นะพี่ปู
ใช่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 คนละอารมณ์คนละบรรยากาศนะฮะประตูเดียวเท่านั้นที่มันทำให้เปลี่ยนแล้วเป็นคุยกันอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับอ่ะแต่ว่าเกมหน้าในการเจอกับบาเรนอีกหนึ่งนัดที่เป็น
ใช่ครับ
FIFA Day เป็นแมตช์อย่างเป็นทางการเราคงจะเห็นผู้เล่นที่ full team กว่านี้นะครับพิธิวัฒน์สุกิจธรรมกุลหรืออะไรต่างๆให้มาโน่ได้หมุนมากกว่านี้นั่นคือ4ข้อข้อสุดท้ายนะครับดาวรุ่งที่เราเห็นจากเกมนี้เอาดาวรุ่งบ้างนะครับ
ครับ ครับ ก็ดาวรุ่งวันนี้พิชาอุทาพิชาเนี่ยเป็นดาวรุ่งที่ ไม่สามารถไปแจ้งเกิดที่ AFF ได้ไม่เหมือนกับวีรเทพป้อมพันธ์แต่ว่าพอพิชาเรียกได้ความมั่นใจจาก
ครับ
AFF มาเขาติดทีมชาติมาเล่นเมืองทองในเลกที่2เขาเล่นดีมากนะพี่ปูหลายคนพูดถึงการไปเจลีกของพิชากับวีรเทพเลยแต่ผมมองว่าพิชาวันนี้เนี่ยไม่เหมือนกับพิชาปีก่อนที่
อ่า
ยังเล่นแล้วเสียบอลง่ายแต่พิชากลายเป็นจอมทัพของเมืองทองที่พอหุบเข้าข้างในแล้วพิชาเล่นได้ดีมากวันนี้ก็ผมว่าเขาเล่นได้ดีระดับหนึ่งขณะที่อีกหนึ่งคนที่เราพูดถึง อย่างสุพนันท์บุรีรัตน์ แฟนบอลชื่นชมผมก็ชื่นชมเขาผมว่าเขาเล่นได้ดีคือแบ็คถ้าแข็งแกร่งในเรื่องของเกมรับ
ครับ
แล้วมี speed อยู่ในตัว อายุยังน้อยด้วยผมว่าเขาน่าสนใจมากปกติ
อ่าอืม ครับ
จะเห็นเขาเด่นเพราะว่าเขาจะโกกผมสีจัดๆเลยสีเขียวสีแดงบ้างสีอะไรบ้างแต่วันนี้เขาสีดำเลยอาจจะไม่คุ้นตาแต่ผมว่าเขาเป็นนักบอลที่โหด speed ดี พลังได้เท้าหนัก เปิดบอลโอเคอยู่
แล้วก็ต้องบอกว่าสุพนันมาในจังหวะที่ถูกพอดีเลยนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยถ้าพูดถึง แบ็คขวาของไทยเนี่ยมันแน่นมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นฟิลิปโรเลอร์ก็ดีนะครับนฤบดินทร์วีระโดดมก็ดีนะครับ
ครับ ทิศซองโด
ทิสตองโดก็ดีมันหาช่องมายากมากๆเลยอ่ะแต่วันนี้ฟิลิปโรเลอร์เจ็บนะครับนฤบดินทร์เจ็บไม่ติดชุดนี้นะครับอ่ะก็จะเหลือทิสตองโดคนเดียวและพอมันมีสุพนันมาอย่างเงี้ยมันอุ่นใจได้เยอะเลยนะฮะอ่ะเท่ากับว่าตอนนี้ขุนพลของมาโน่ค่อนข้างพร้อมนะครับถามว่าผ่าน2เกมในการอุ่นเครื่องก่อนเข้าสู่เอเชียนคัพ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับมีไพ่ในมือให้เลือกเยอะอันนี้ยังไม่รวมตัวที่ไม่มานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ5ข้อที่เราเห็นจากเกมวันนี้นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่านี่คือจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนี่คือเกมอุ่นเครื่องนานๆครั้งทำไมเราถึงพูดกันทำไมคนดูถึงเยอะวันนี้เพราะว่านานๆครั้งที่เราจะมี FIFA Day มีแมตช์อุ่นเครื่องเพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดไหนๆเนี่ยเราเรียกตัววันเดียวขึ้นเครื่องแล้วเดินทางเลยทั้งบอลโลกเอ่ยทั้งอะไรเอ่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคราวนี้มันมีเวลาได้เตรียมได้ลองเขาได้เห็นผู้เล่นเกือบทุกคนนะครับอาจจะไม่ได้ซ้อมยาวๆเหมือนในอดีตแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมีเกมให้เล่นได้หมุนผู้เล่นทุกคนได้เล่นและได้เห็นอะไรบ้างเพราะฉะนั้นในการตัดเหลือ23คนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะได้ตัดผู้เล่นที่
ใช่ อืมอืม
เขาได้เห็นแล้วเมื่อก่อนเนี่ยตัดเอาตามจินตนาการ ว่าจะเอาใครไปเล่นยังไงบางทีมันก็ไม่ได้อย่างนั้นพอในแมตช์แข่งจริงนะฮะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108นะครับ